มาคนนำได๋
เอ้า
แนวว่าเหมาเบิดเนาะ
เหมาเบิดว่าสิได้เมียได้มื้อนี้ จั่งว่าเหมาเบิดเลย
เหมาเบิดนี่หมายถึงว่าลอตเตอรี่ ข่อยคิดราคาลอตเตอรี่ให้เจ้านี่ 50,000
บ่แล้ว เหมานี่เหมาทั้งคนทั้งลอตเตอรี่น้อง
เอ้า
ว่ามันสิได้เมีย ได้แต่แผงนี่ข่อยก็หลุบแล้ว เงินขายข้าวก็บ่พอได้นี่
ปานนั้นว่าเหมาเบิด
โอ้ย เจ้าก็เป็นพยาน บ่เป็นพยานให้ข่อยเลยเนาะ ไปมาได้แต่แผง ข่อยสิได้ไปขายลอตเตอรี่ได้นี่
เจ้าก็ไปขายเอาโลด
ตาย ว้า น้องก็บ่ผ่าน ไป นี่ข่อยคือฝันดีเด้
ฝันว่าจั่งใดลูกพี่
ฝันเห็นงูตัวบักใหญ่เกี่ยวข่อยลุมอุ้มอยู่
ฝันเห็นงูอีกนะ
แม่น เจ้าว่าจั่งใด ข่อยว่ามันสิดีอยู่เด้
โอ้ย มันก็ดีอยู่แล้ว ฝันเห็นงูนี่มันหลายอย่างนะ มันเกี่ยวไส เกี่ยวใต้หรือเกี่ยวเทิง
โอ้ย เกี่ยวใต้ มันข่อยสิได้เมียบ่
บ่ได้เกี่ยวคอตั๊ว
โอ้ย มันเกี่ยวไปเบิดอะ โอ้ ว่ามันสิตายถิ่มคืน ไข้ตัวสะเดิดขึ้นก่อน
แม่นบ่ ห่วย มันสิไปพ้อผู้สาวแท้ๆ แล้วคันเนี่ย
โอ้ย เจ้าสิได้กินก้อยงัว สิได้เมาเหล้าข่อยแล้วบาดนี้
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ
คือความฝันนี่ ข่อยเลี้ยงสามมื้อสามคืนบ่ได้ โอ้ เอาแบบหัวเจ้าติดถุยไปนำคอนกรีตไปเลย
โอ้ย กะถุยแฮงปานนั้นเมียข่อยก็ปาถิ่มแล้วเนาะ
เอาก็คือ
แนวนี้ฝันแนวนี้ได้เนื้อคู่แท้แน่นอน
โอ้ย คือแล้วบาดนี้ คือความฝันดีคักแล้ว
นี่ เอามาขายลอตเตอรี่ตัวนี้นี่พุ้นนะ เจ้าฝันจะได้ไปเบิ่ง เอ้า นั่น เอามาขายลอตเตอรี่พอดีเลยพุ้นนะ
รางวัลบ่จ้า
คืออยากได้รางวัลเนี่ยครับ
โอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ เดี๋ยวกางให้เบิ่ง
เพิ่นกำลังสิเมือว่างหั่น
ลอตเตอรี่ก็งามแฮงเนาะ โอ้ย มา มา นั่งเป็นหมู่ข่อยนี่
มีแต่โตงามๆ เลขเบิ้ลเลขหามมีหมด
โอ้ย ลอตเตอรี่ก็งาม คนขายก็แฮงงามบาดนี้
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าคือคัก
จัด ลูกพี่จัด
โอ้ย
เอาติล่ะ มักตัวใด
อยากเหมาเบิดนี่สิเป็นจั่งใดครับ
เอาเหมาก็เหมาติล่ะ ให้ดีตัวสิได้เมือไว
เหมา
ใส่เอาบ่หลายดอก เอา
เฮ้ย ข่อยบ่มีเงินให้เจ้ายืมเด้อ
อุ้ย ข่อยว่าสิเหมาทั้งเบิดนี่เด้
เหมาหมด
เหมาเบิดเลย
สิเอาหมดอีหลีบ่
เอาเบิด
หมายคือดีแท้ เอาแผงนำอยู่บ่
เอาเบิดเลย
เอาก็เอา คันซั่นข่อยสิไปซื้อเอาแผงใหม่ดอก
ฮะ เข้าทางเจ้าแล้ว แม่ ไม่ ลูกพี่ เจ้ามีเงินอยู่บ่ ข่อยบ่ได้มีเงินให้เจ้ายืม
โอ้ย ข่อยมี บ่ เงินสิอึดบ่ในกระเป๋า โอ้ย นี่
โอน โอนเอาก็ได้เด้อ โอนเอา ข่อยบ่อยากถือเงินหลาย
เจ้าบ่อยากถือเงินสด เจ้าต้องโอนลูกพี่
ได้
ถามราคาแล้วก็ฟ้าวโอน
นะ ราคาเหมา
เอาหมดอีหลีหั่นบ่
เอาเบิดเลย จะได้เบิดนะ
เอา
มีแต่ตัวงามๆ มีแต่แนวงามๆ งามเบิดเนาะ เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลย
เบิด เดี๋ยวจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา เดี๋ยวสิสแกนจ่ายเลย
เอา 50,000 ก็พอค่ะสัน บ่เอาหลาย เอา
โอ้ย
50,000
50,000 โอ้ย เอาแฮง โอ้ย 50,000 ก็สิเอาเลยแล้ว ถ้าว่า 50,000 นี่
มันขายออกไปแน่แล้วนะ เอา
บ่ บ่ต่อเจ้าดอก ใครอยู่เจ้าว่า 50,000 ข่อยสิเอาเบิดนี่ล่ะ
เอาเบิด
เอาเบิดเลย
โอ้ เออ เอาก็ได้ดอกค่ะสัน เอาไปโลด
โอ้ย เอาเบิดแล้วบาดนี้
ไป เราสิไปขายบ่ หรือเราคือสิมาเหมาหมดปานนี้เนาะ
ฮะ
จ่ายเอาเด้ออ้าย
ได้ ได้ครับ เอา
A few moments later.
อันนี้สแกนนะ สแกนเอาเด้อนี่
เดี๋ยว 50,000 เนาะครับ
50,000
แม่น
เจ้าอย่าไปให้เขา 50 บาทเด้ เสียซื้อขาย
โอ้ย 50,000
อันสิออกเมือเด้อค่ะสัน
ว้าย สิเมือจังได๋ เอาฟ้าวเมือ มาสิเมือได้
เป็นหยังยังสิเมือบ่ได้ ขายหมดก็สิ
ข่อยเหมาเบิดแล้ว
เอามาหมดก็ให้เจ้าหมดละตัวนั้นให้หมดฮอดแผง
เอ้า ได้แต่แผงที่เจ้าบ่ทันได้อยู่
เอา
ข่อยเหมาเบิด
เหมาหมดก็ให้ไปหมดละตัว
เบิดแล้วได้ยังคน เพราะว่าข่อยเหมาคนนำได๋
เอา
เออ แนวว่าเหมาเบิดเนาะ
เหมาเบิดว่าสิได้เมียได้มื้อนี้ จังว่าเหมาเบิดเลย
หมายถึงว่าลอตเตอรี่ ข่อยคิดราคาลอตเตอรี่ให้เจ้านี่ 50,000
บ่แล้ว เหมานี่เหมาทั้งคนทั้งลอตเตอรี่
ขายหมดแล้วเมือก่อน
ห่วย เฮ็ดจังได๋ล่ะลูกน้อง
เอ้า
มามันสิได้เมีย ได้แต่แผงนี่ข่อยก็ลุบแล้ว เงินขายข้าวก็บ่พอได้นี่
ปานนั้นว่าเหมาเบิด
โอ้ย เจ้าก็เป็นพยาน บ่เป็นพยานให้ข่อยเลยเนาะ ไปมาได้แต่แผง ข่อยสิได้ไปขายลอตเตอรี่ได้นี่
เจ้าก็ไปขายเอาโลด
ตาย ว้า ลูกน้องก็บ่ผ่าน ไป